สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโมโนแม็กซ์นำท่านผู้ชมไปที่ยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่งศูนย์กีฬาเทศบาลนครปฐมจังหวัดนครปฐมนะครับนี่เป็นการถ่ายทอดสดการแข่งขันเซปักตะกร้อไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบครับวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างแชมป์สิบสมัยนะครับ
เป็นการแข่งขันตะกร้อไทยไทยลีกครั้งที่สิบเก้า ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
นครปฐมครับที่จะลงสนามต้อนรับการมาเยือนทีม
เป็นการพบกันระหว่างทีมสโมสรตะกร้อนครปฐมราชนาวี
จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
และทีม
สี่ต่อศูนย์นะ จากการเสิร์ฟครั้งที่สองอู้เนี่ยแหละครับเข้าหลังเท้าเมื่อไหร่ถ้าเข้าข้อเมื่อไหร่นี่ก็รับยากครับสุทธิเกียรติโยน ภานุพงศ์เสิร์ฟพลิกเน็ตไปสถานการณ์ยาวขึ้นมาได้มงคล ลูกหูลูกนี้ ลูกขนมเลยนะฮะเอกสิทธิ์นาผม เสิร์ฟมาภานุพงศ์ยังเปิดได้รัตพงศ์ยกห่างไปนิดหนึ่งแต่ก็ยังประคองเอาข้ามไปได้ฮะ มงคลชัยปลโคถอยลึกไปหน่อยครับ เนี่ยครับเป็นการจัด ภายใต้มาตรการ โควิด สิบเก้า นะครับผู้ตัดสินก็ยังต้องใส่แมสด้วยโอ้โหดูครับ มาจังหวะนี้ เอกสิทธิ์นะผมนั้นถือว่าขึ้นทำลูก หน้าเน็ตได้เยี่ยมมากครับ ลูกไกลตัวนะครับอยู่หัวเสาฮะแต่ว่าก็ยังตามมาเล่นลูกได้ฮะ ก็ทำให้นครปฐม สามารถเอาชนะไปได้ก่อนในเซตแรกนะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ครับ ไม่ขาดทุนเยอะกว่านี้ครับโอ้ยมงคลชัยเปิดดีแล้วยกมาให้แบบนี้สบายครับ โยนให้สาการเสิร์ฟไปแล้วล้นข้ามมาเล่นจังหวะแรกเลยเอกสิทธิ์ เอาละครับมาจังหวะเปิดไม่ถึงดีแต่เอกสิทธิ์คราวนี้โอ้โห ดึงจังหวะนะครับ แล้วก็ไม่ได้เตะแรงมากครับเสิร์ฟซื้อบล็อกหรือว่าเสิร์ฟเอาแต้มอืมเสิร์ฟจะเอาแต้มแต่ว่ามันไม่ได้ครับ ก็เป็นอันว่านครปฐมครับ เอาชนะไปได้ก่อนใน ทีม A นะฮะสองเซตรวดครับถ้าเสิร์ฟได้นะวันไหนเสิร์ฟได้นี่อันตรายสำหรับคู่ต่อสู้มากเปิดดีครับแต่วุฒิชัยดาวน้อย ขึ้นบล็อกจังหวะนี้ไม่อยู่ครับ วุฒิชัยโยนให้ ณัฐวุฒิแนวพรหมเสิร์ฟอาเนี่ยครับ วันนี้เสิร์ฟดีเลยครับช่วงแรกของเกม อันตรายมากๆครับสำหรับนครปฐมเซตนี้ดูนะครับ นี่แหละครับลูกเสิร์ฟของกฤษดาสังวัง ณัฐวุฒิเสิร์ฟอาครับประคองแค่ข้ามซื้อบล็อกของวุฒิชัยเอาเตะโดนบล็อกของวุฒิชัยเหมือนกันแต่เด้งออกไปไกลครับศรีสะเกษชนะในทีมที่สองครับเซตแรก ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ ดูครับลูกเสิร์ฟของทางกฤษดายังถือว่าเสิร์ฟได้ดีวุฒิชัยอ่าคราวนี้ขึ้นเตะสบายฮะ ไม่มีบล็อกนะครับปัจจัยชี้ขาดอยู่ที่ลูกเสิร์ฟของคนนี้ อ่าครับ หลังซีโรด เปิดได้แล้วลูกนี้ล้นข้ามมายังไงครับผู้ตัดสิน ให้เป็นแต้มของนครปฐมนะฮะ ไม่แรงฮะกฤษดา รังสิโรจน์ยกมาให้วุฒิชัยขึ้นเตะยัดใส่ตัวของมงคลแล้วยังกลับมาได้ ต้องแก้ไขครับอ่าคราวนี้ซื้อบล็อกของทางวุฒิชัยครับ แล้ว ดูเลยครับมาดึงยาวๆมาหลังแล้วทำได้เยี่ยมมากครับจักริด โอ้โหรังสีโรจน์ยกมาให้จังหวะนี้เนี่ยเตะเข้าใส่ตัวมงคลแล้วยังมีคนมาช่วยต่อบอลนะครับโดยทางกฤษดา ยังยกมาให้กับทางจักริดเล่นได้อีก วุฒิชัยก็ต้องแก้ไขกลับไปครับแล้วหวังมาซื้อบล็อกเนี่ยแหละครับแต่ว่ามันไม่ไหวฮะอยู่ที่น้ำหนักมือของวุฒิชัยด้วยเหมือนกันครับเสิร์ฟจี้ไปมงคลเปิดไม่ดีล้นข้ามมาเรียบร้อยครับวุฒิชัยขึ้นเลยมงลูกนี้เป็นแต้มให้กับนครปฐม เอาชนะไป ยี่สิบ สิบห้า เรียกว่าคู่ต่อสู้นั้นเสิร์ฟเสีย อ้าวพลิกตะข่ายแต่ณัฐวุฒิยังพอเปิดได้อยู่หลังสีโรจน์โอ้โห ลูกมาต่ำเกินนะวุฒิชัยได้แค่แก้ไขซื้อบล็อกณัฐวุฒิขึ้นบล็อก แล้วน่าต้องชมครับจักริดกฤษดา เสิร์ฟครั้งแรกมาวุฒิชัยเปิดได้ รังสีโรจน์ยกมาให้ลูกนี้ ศรีสะเกษเสิร์ฟ เสิร์ฟมาลูกนี้อ้าวแล้วครับวุฒิชัยเปิดลูกไม่ขึ้นนะคู่ต่อสู้แล้วจะเสิร์ฟไปไหนฮะ อ้าวเสิร์ฟมาแล้วดูครับรังสีโรจน์อ่าต้องแก้ไขครับคราวนี้ต้องซื้อบล็อกศิลาขอบล็อกเองแล้วคราวนี้บล็อกติดด้วยเหมือนกันครับโอ้โห เป็นไปได้ฮะโอ้โหสุดท้ายกลายเป็น นครปฐมชนะไปครับสิบต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้านะครับ แล้วก็ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า